นี่นะครับ เวลามันขึ้นท้ายรถแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะมีความแบบเล็กๆนะครับ ผมไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็จุดที่ผมบอกนะครับ ผมว่าทำไมทำไมตรงนี้ต้องใส่น็อตนะครับ
คำเตือน วิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี และอาจมีคำที่ไม่สุภาพ พวกโลกสวยควรได้รับคำแนะนำจากพวกผู้ดีตีนแดง วิดีโอนี้สร้างเพื่อความสนุก คำพูดใดที่ไม่เหมาะสม ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ
กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าเกมส์ คนชอบตกปลานะครับผมวันนี้ก็ อ่าเป็นวันหยุดนะครับ ก็ได้กลับบ้านนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนไป ทำถังใส่ปลาอีกหนึ่งใบ
Okay.
ของน้าเกมนะครับ ตัวนี้เป็นถังใส่ปลาสำหรับ ใส่ปลาช่อนหรือใส่ปลาต่างๆนะครับ ขนาด สิบ ลิตรนะทุกคนนี่ ถังใบเล็กๆนะครับผมเพราะว่าคลิปที่แล้วเมื่อหลายปีมาก่อนเราทำถังประมาณสิบแปด ลิตรนะครับ มันก็จะใหญ่ขึ้น แต่นี่เราต้องการให้มันเล็กลงนะครับ เพื่อความสวยแล้วก็มินิมอลผมก็ได้สั่งถัง สิบ ลิตรมานะครับผมอุปกรณ์ก็ ในการตกแต่งถังเดี๋ยวนี้มันมีเยอะมากนะครับผม มันสามารถทำใช้เองแล้วก็สามารถซื้อได้นะครับในแอป ส้มนะครับหรือว่าแอป Shopee นะครับมันมีขายนะครับตั้งแต่ใบละสามร้อย ถึงขั้นเป็นพันเลยก็แล้วแต่ความสวยแล้วก็อุปกรณ์ในการทำนะครับผมใน Facebook ก็มีขายนะครับก็ไปเลือกซื้อเลือกหาได้ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีเวลาแล้วก็ได้อยากได้ถังสวยๆนะครับซึ่งอุปกรณ์ในการทำถังเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้หาได้ง่ายนะครับในแอปส้มนะครับผมผมก็ไปสั่งมานะครับของน้า ในแอปส้มนะครับผมก็จะเป็นชุดฝาถังแล้วก็ชุดข้างนี่นะครับ ชุดฝาถังชุดข้างแบบนี้เลยนะครับผมนี่ ราคาก็ ไม่แพงนะครับผม หยิบจับได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องมาตัดฝาเองแล้วเราซื้อถังมาแล้วเราก็มาวางจุดแล้วเราก็ตัดถังแล้วก็ประกอบได้เลยนะครับ ก็จะมีฝาถังนะครับแล้วก็ มีปีกนะครับแต่ผมเอามาทาบกับถังสิบลิตรผมแล้วนะ ถ้าใส่ปีกก็คือจะไม่สวยนะครับปีกข้างไม่สวยก็เลยไม่ใส่ใส่แต่ฝาอย่างเดียวนะครับแล้วก็อุปกรณ์แต่ง ก็จะมีพวกน็อตแบบนี้นะครับผมน็อตตัวนี้ผมเลือกใช้เป็นสีแดงนะครับมันจะมีหลากสีมากนะครับมี เกือบเกือบสิบสีเลยนะครับผมถ้าอยากได้สีไหนก็ไปเลือกเอาในแอปส้มเหมือนกันนะครับผม แล้วก็มันจะมีพวกยิบยิบย่อยๆนะครับ มีตะขอแบบเนี้ย ตัว ยู แบบนี้นะครับผมเอามาใส่เพื่อที่จะเอาไว้ล็อกสาย อ่าของสายรัดปลานะครับผมแต่ผมซื้อมาแล้วผมวางแล้วนะครับผม น็อตตัวนี้ นะครับผม มันไม่พอก็เลยขี้เกียจออกไปซื้อก็เลยไม่ใส่นะครับ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์อื่นๆก็มีนะครับผมนี่เช่นแบบอุ้ยล่วง แบบตัวจับอ่ามือจับของลิ้นชักมือจับตู้นะครับผมจะเป็นแบบแบบแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบเดี่ยวก็ได้เอามาตกแต่งความสวยงามแล้วแต่เรานะครับผมแต่วันเนี้ยก็คือเดี๋ยวจะมาทำแบบคลีนๆนะครับเราก็ด้วยงบประหยัดนะครับผมก็ใช้แค่น็อต น็อตพวกนี้นะครับผมน็อตพวกนี้ประดับเอา
Okay.
ตัวนี้สั่งมามันจะเป็นเซตเซตละสิบตัวนะครับผมแต่ว่ามันจะให้แต่ ตัวผู้มานะครับไม่มีตัวเมียต้องไปซื้อเพิ่มนะครับเป็นขนาดน็อตเบอร์สิบนะครับนี่ นะครับผมก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำการ mark จุดของถังนะครับผมแล้วก็ตัด เจาะรูอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่จะมาประกอบซึ่งวิธีการเจาะรูหรือว่าอะไรเงี้ยผมจะข้ามไปเพราะว่ามันค่อนข้างใช้เวลานะครับการ mark การอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อยู่อยู่ที่เจ้าของถังแล้วก็การวางด้วยนะครับว่าจะวางจุดไหนสวยหรือว่าจุดไหนไม่สวยก็ ขึ้นอยู่กับเจ้าของถังนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะ ไปทำการ mark จุดแล้วก็ผ่าฝาถัง มาเพื่อ จะให้คลิปนี้มันรวบรัดขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเราลองมาประกอบดูนะครับผมว่ามันจะสวยอย่างที่ นานาในกลุ่มเขาขายกันหรือเปล่านะครับไปโอเคเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่เราตัดถังแล้วก็เจาะเรียบร้อยแล้วดีกว่านะครับผม โอเคกลับมาแล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นรูปลักษณะที่ผม ทำการเจาะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำการฝาผ่าฝาถังไว้แล้วนะครับผมนี่ก็จะมีจุดระบายอากาศแล้วก็จุดล็อกน็อตต่างๆนะครับผมส่วนฝาถังตรงนี้นะครับผมนานาหลายๆคน อ่า ที่ตัดออกมาได้อย่างนี้ก็คือฝีมือของคัตเตอร์นะครับจะเป็นคัตเตอร์ใบใหญ่นะทุกคนถ้าใบเล็กตัดไม่เข้านะครับอันนี้ก็เป็นคัตเตอร์ใบใหญ่ก็เดี๋ยวแทงเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆไล่ไปนะครับผมหลังจากที่เรา mark แล้วก็เจาะรูเสร็จเดี๋ยวเราจะมาประกอบให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมก็วิธีการประกอบก็ง่ายๆนะครับ เราจะมีเซตน็อตนะครับผมก็คือสามารถวางแล้วก็ไขได้เลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปไขพร้อมๆกัน ง่ายๆติดตั้ง นี่นะครับเมื่อเราได้ ถัง ที่ทำการผ่ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะครับทางนี้จะเป็นทางที่เจาะรู ตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูอากาศเราจะเอาไว้ด้านหลังนะครับด้านท้าย ก็คือหันหน้าออก หันหันหน้าออกนะครับผมแต่ตรงนี้ก็
Okay.
จะใส่ฝานะครับผม ผมจะ ใช้วิธี การปิดเปิดแบบนี้นะครับผมเปิดเข้าหาตัวอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ง่ายต่อการ ใส่ปลาเปิดปิดนะครับผม ผมตัดนะครับผมเวลา ผมตัดขนาดฝาถังนะครับ ผมจะวัด แบบนี้เสร็จปุ๊บผมจะใช้คัตเตอร์ตัด และผมจะเหลือส่วนนี้ไว้นะครับผมตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะกันไม่ให้ฝาพับลงไป หรือว่าฝาตกลงไปนะครับ ถ้ามันตกลงไปมันก็จะอยู่ประมาณแบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะตกลงไปเงี้ย มันจะมันจะทำให้เราหงุดหงิด <laughs> เวลาเราจับดึงขึ้นเงี้ย ผมไม่ถนัดนะครับผม แต่บางคนก็แล้วแต่การออกดีไซน์นะครับ บางคนเขาก็ ตัดธรรมดาไปเขาก็ได้ซีเรียสนะครับ แต่ผมนึกถึงในกรณีที่ อ่าเราเปิดฝาอย่างเงี้ย แล้วเราวางเงี้ย แล้วเราเอาปลาพาดเพื่อถ่ายรูปอะไรเงี้ย แล้วฝาถังมันตกลงไปเงี้ย มันก็จะทำให้เราหงุดหงิด ผมก็ คำนวณมาแล้วล่ะนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปทำการ ใส่สกรูน็อตเราไปเลยดีกว่านี่ แล้วก็เดี๋ยวใช้เบอร์สี่ ต้องตัวตั้งไม่ถนัด ขออนุญาตไปให้ตกที่แล้ว ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวจะใช้เหลี่ยมนะครับให้แน่น ใช้เบอร์สิบสองนะครับ แล้วก็ เหลี่ยม แค่ตรงมือนะครับต้องหนักไว้ให้แตก โอเค ประมาณนี้นะครับผมนี่มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ให้ผมจะเหลือตรงนี้ไว้นะครับ เวลาปิด แล้วก็เดี๋ยวมาใส่ปีก ใส่ความเพิ่มความเท่ตรงสองจุดนี้นะครับ บางคนสงสัยนะครับว่าใส่พวกนี้ทำไมนะครับ มันไม่ได้มีเอาไว้เพื่อความเท่อย่างเดียวนะครับผม มันเอาไว้ อ่าล็อกสาย เวลารัด ล็อกสายรัดถังนะครับ ไม่ให้มันปิ้นหรือว่าหลุดออกนะครับผมเวลาขับมอเตอร์ไซค์นะครับผมมันจะกันไว้แบบนี้นะครับ ให้มันตามนี้ไปเลยนะครับ
Okay.
มันจะได้ไม่ปิ้นซ้ายปิ้นขวาหรือว่าหลุดออกทำถังแล้วหล่นแตกเสียหายนะครับ ประมาณนี้นะครับคือข้อดีของมันนะครับ บางคนก็จะใส่แบบ ที่ผมให้ดูตั้งแต่ข้างต้นที่เป็นตัว U หรือว่าไม่ก็เป็นมือจับแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าเป็นคีนๆผมเอาแค่นี้พอนะครับผมโอเค จากนั้นเราก็ใช้น็อต เบอร์สิบเรายึดเหมือนเดิมครับ จากนั้นก็ใช้ หกเหลี่ยมกดให้แน่น นี่นะครับผมเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็ปิดแบบนี้เลย นะครับ อืม อืม ทุกอย่างก็แน่นทุกตัวนะครับ แน่นทุกจุด คลีนคลีนนะครับ แบบนี้ง่ายๆ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับการทำถัง ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผม มันจะเสียเวลาตรงช่วง เจาะวัดแล้วก็ตัดแค่นั้นนะครับผม ส่วนวิธีการประกอบก็คลีนๆง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผม สวยๆเลยนะครับ ถัง สิบ ลิตรนะครับ เล็กๆ นี่นะครับ โอเคนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องน้าเกมส์ คนชอบตกปลาด้วยนะครับผม ถ้าใครสงสัยอุปกรณ์ชิ้นไหนนะครับผมก็ทักแชทมาหาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับผมไม่กักอยู่แล้ว โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เวลามันขึ้นท้ายรถแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะมีความแบบเล็กๆนะครับผมไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็จุดที่ผมบอกนะครับผมว่าทำไมทำไมตรงนี้ต้องใส่น็อตนะครับ เพราะว่านี่แหละครับ เอาไว้ล็อกสายแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับกันมันตกนะครับ กันลื่นกันตกนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ สวยๆเลย เดี๋ยวผมลองทำให้ดูเห็นไหมเวลาลงแบบ กระแทกกระแทกนะครับนี่ นี่นะครับผมมันก็จะไม่หลุดนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ